ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่44โอ้วังหลินมองซือทูหนาน ดวงตาซือทูหนานเต็มไปด้วยความสุขดีแล้วข้าเลือกร่างนั้นวังหลินตามข้าไปยังขั้วโลกเหนือที่นั่นมีร่างที่ข้าต้องการ จึงรีบเหาะกันไปวังหลินก็ตบกระเป๋าเจ้ายุงก็คำรามปรากฏตัวขึ้นเขากระโดดขึ้นหลังมันจากนั้นก็ตามซือทูหนานไป ซือทูหนานก็หันกลับมานี่มันอสูรรูปแบบไหนกันเจ้าเจอที่ไหนข้าจะออกไปจับมาเล่นบ้าง เจ้ายุงเนี่ยมักเกี้ยวกาดตลอดแต่หลังสัมผัสกลิ่นอายของซือทูหนาน มันก็มีท่าทีกลัวซือทูหนานก็มองมันจากนั้นก็พูดว่า เจ้าจะวิ่งหนีข้าไปไหนข้าไม่จับเจ้ากินหรอกนะ อสูรยุงก็ตัวสั่นมองวังหลิน วังหลินเองก็ยิ้ม ก็เลยนำหินหยกออกมาและประทับข้อมูลลงไป ถ้าท่านไปที่นี่ท่านจะจับอสูรยุงได้มากตามที่ท่านต้องการซือทูหนานรับหินไว้หลังตรวจสอบจึงพูดว่า ไม่เป็นไรข้าไม่ต้องการมันอีกแล้ว หินหยกที่วังหลินให้กับบรรจุข้อมูลของดาวเคราะห์ตำแหน่งที่เหล่าเทพโบราณพบอสูรยุงมากสุดแม้ซือทูหนานจะมีความภาคภูมิใจแต่หัวใจเขาก็สั่นเมื่อได้เห็นข้อมูลในนั้น จากนั้นจึงมองอสูรยุงด้วยท่าทีแปลกประหลาดซือทูหนานเลยคิดว่าวังหลินเรามาทำข้อตกลงกันดีไหมเมื่อข้าได้ร่างกายขอยืมเจ้าอสูรยุงไปศึกษาสักพักข้าเพียงแค่ศึกษามัน และไม่ทำให้มันตายอย่างแน่นอนไม่ได้ ซือทูหนานก็ตกใจข้าไม่ได้ฆ่ามันจริงๆมันอาจแข็งแกร่งยิ่งขึ้นก็ได้ไม่ได้ซือทูหนานเลยตะโกนว่าเจ้าหนูไม่มีใครปฏิเสธข้าตอนนั้นข้าต้องการนางสนมของซูซาคุรุ่นแรก ข้าแค่ไปขโมยมันมาจากเขาตราบใดข้าจะสังหารเจ้าในหนึ่งฝ่ามือเจ้าเด็กอากตัญญูวังหลินก็มองซือทูหนานเขาไม่ได้พูดคำใด หลังจากนั้นซือทูหนานก็ยิ้ม ข้ามาพบเจ้าได้ยังไง ตอนที่เจ้ายังเด็ก ก็เป็นข้าเองที่ปรับแต่งร่างกายเจ้าให้สามารถบ่มเพาะได้ แล้วก็ยังเป็นข้าอีกที่เสนอความคิดให้เจ้าขโมยรากฐานคนอื่นแล้วยังเป็นข้าที่ช่วยเจ้าไว้หลายต่อหลายครั้งเจ้าลืมช่วงเวลาที่ตระกูลถึงไล่ล่าเจ้าไปแล้วหรือไงรวมไปถึงนอกภูเขาจูหมิงข้าก็ยังเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเจ้า และนี่คือสิ่งที่เจ้าตอบแทนข้าข้าเป็นชายแก่ที่น่าสงสารข้าไม่มีความต้องการมากมายนักข้าเพียงแค่ต้องการยืมอสูรยุงของเจ้าเพื่อศึกษาเท่านั้น วังหลินเองก็ปวดกระบาลหากซือทูหนานเล่นแบบนี้เขาคงปฏิเสธไม่ได้ก็ได้ข้าจะให้ท่านยืม ข้าจะให้ท่านยืมซือทูหนานเองก็หัวเราะเยี่ยมมากนี่สิคนที่ข้าเลือกเขาก็มองอสูรยุงโดยแววตาเนี่ยน่าสนุก อสูรยุงเองก็ตัวสั่นพอเห็นรอยยิ้มของซือทูหนาน ขณะพวกเขาเหาะเหินวังลินถามว่าซือถูท่านรู้จักขอบเขตหวีไหม ซือทูหนานเลยบอกว่าขอบเขตหวีเป็นหนึ่งในสามขอบเขตที่ฝึกเซียนทำไมเจ้าถึงถามเรื่องนี้วังหลินก็มองซือทูหนานในโลกนี้นอกจากหลีมู่หวานอีกหนึ่งคนที่เขาเชื่อใจก็คือซือทูหนาน วังหลินตบกระเป๋าทีหนึ่ง หยดแสงสีขาวปรากฏแสงสีขาวปลดปล่อยแรงกดดันคล้ายกับทันสวรรค์แม้แรงกดดันนี้ไม่อันตรายต่อวังหลินแต่มันสามารถสังหารเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิดได้ทุกคนที่สัมผัสมันซือทูหนานเองตกใจเขาหยิบแสงสีขาวมาและท่าทีเปลี่ยนไปสัมผัสวิญญาณของเขากระจายออกไปเพื่อตรวจสอบ ก่อนจะโยนแสงสีขาวใส่กระเป๋าวังหลินเขาส่งแสงสีขาวผ่านสัมผัสวิญญาณวังหลินและตรงเข้าไป ซือทูหนานเลยบอกว่าทำไมเจ้าถึงมีขอบเขตหวี วังหลินพูดว่าตอนอยู่ในหุบเขาจูหมิงเสี้ยวขอบเขตหวีปรากฏในร่างกายข้า ท่านยังคงหลับจึงไม่เห็นมันจากนั้นร่างกายข้าถูกทำลายและท่านช่วยวิญญาณข้าไว้ก่อนกลับไปหลับอีกครั้งในสนามรบต่างแดนขอบเขตหวีของข้าจึงบรรลุขอบเขตอย่างสมบูรณ์ขอบเขตหวีเป็นสิ่งที่โหดร้ายอย่างมากข้าไม่ได้มีข้อมูลนักแต่ข้ารู้ว่าสมาพันธ์เซียนมักค้นหาเหล่าเซียนขอบเขตหวีเสมอ เมื่อไหร่ที่เขาพบจะทำการสังหารทันทีเจ้าต้องจำเอาไว้ว่าไม่ควรเผยให้มันให้ใครเห็นโดยเฉพาะซูซาคุคนปัจจุบันวังหลินก็พยักหน้าข้าสงสัยว่าขอบเขตหวีนี้ ได้มาจากการฝึกวิถีนรกของท่านซือทูหนานตกใจนั่นอาจมีส่วนแต่มีตัวแปรหลายอย่างจนเกิดเป็นขอบเขตหวีขึ้นเท่าที่ข้ารู้โอกาสการปรากฏตัวของขอบเขตหวีต่ำอย่างมากรวมถึงมันยากจะฝึกความจริงเจ้าสามารถดึงมันออกจากร่างกายโดยไม่ได้รับผลกระทบก็ถือว่าเป็นเรื่องหายากมากแล้ว ซือถูข้าได้ยินมาว่าผลึกดาวเซียนสามารถช่วยขอบเขตหวีให้ทะลวงขีดจำกัดได้ นั่นเป็นเรื่องจริงไหมผลึกดาวเซียนคืออะไรกันแน่เจ้ารู้แม้กระทั่งเรื่องผลึกดาวเซียน ผลึกดาวเซียนของสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่หากเจ้าต้องการออกไปจากดาวดวงนี้เจ้าก็ต้องได้มันมา ไม่เช่นนั้นจะเป็นปัญหาในอนาคต ผลึกดาวเซียนเป็นสิ่งเลวร้ายสุดที่สมาพันธ์เซียนใช้เพื่อควบคุมดาวเคราะห์เซียนซือทูหนานเนี่ยพูดต่อข้าจะพูดเรื่องนี้ที่หลังตอนนี้มีสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะเบื้องหน้าเรากำลังเสนอวิญญาณบรรพชนให้ ขอข้าคิดเดี่ยว ข้าจำได้ว่าซูซาคุรุ่นแรกศึกษามนต์คาถาที่สามารถใช้วิญญาณบรรพชนเพื่อดูดซับพลังลึกลับบางอย่าง ข้าแก่ขึ้นมากและความทรงจำยิ่งแย่ข้าคิดว่ามันถูกต้อง วังหลินส่งหินหยกสวรรค์ให้ข้าเม็ดหนึ่งวังหลินตบกระเป๋าทีหนึ่งแล้วส่งหินหยกให้ ซือทูหนานรับมา และใช้เวลาหนึ่งลมหายใจ สูดมันจนแห้ง ข้าจำเรื่องซูซาคุรุ่นแรกบอกได้ว่ามนต์บทนี้มีจุดอ่อนร้ายแรงแม้จุดอ่อนนั้นเป็นเรื่องน่ารำคาญ ข้าควรจะหลีกเลี่ยงมันได้ วังหลิน รอข้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวข้ากลับมา เช่นนั้นเขาก็หายไป ตอนนี้ซือทูหนานปรากฏตัวไล่ตะเพิดจูเฉียนจื้อเหล่าเซียนขั้นเทวะทั้งหมดก็สัมผัสได้ ชายชราชุดคลุมขาวปรากฏขึ้นฝั่งตะวันออกของแคว้นซูซาคุ เขาคือเซียนขั้นเทวะคนเดียวของสำนักหยกสวรรค์ ชูหยุนเฟย ในตอนนี้สีหน้าเขายุ่งเหยิงรัศมีทรงพลังมาก ขณะมองไปทางทิศตะวันออกสายตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เบื้องหลังเขาเป็นเหล่าเซียน ส่วนใหญ่เป็นขั้นตัดวิญญาณมีเพียง3คนที่เป็นขั้นแปลงวิญญาณส่วนเบื้องหลังที่เหลือก็ขั้นวิญญาณแรกกำเนิดกว่า100คนในท้องฟ้าฝั่งทิศใต้ ฝั่งทวีปซูซาคุคือกองทัพเซียนมากกว่า100คน คนหน้าสุดเป็นชายวัยกลางคนเขาคือเซียนขั้นเทวะของสำนักสลายปัตภี โชคร้ายที่ข้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามนี้ หลังจูเฉียนจื้อกลับมาที่ภูเขาซูซาคุเขาพักผ่อนก่อนจะรีบออกมาอีกครั้งคราวนี้เป้าหมายของเขาอยู่ทางฝั่งตะวันตกของทวีปซูซาคุ ก่อนเมฆสีดำลอยขึ้น บรรพชนรุ่นห้าค่อยๆถอนสายตา พวกอาวุโสซือหมาแห่งสำนักซากศพเป็นระดับขั้นแปลงวิญญาณจึงไม่สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของซือทูหนานได้แต่เมื่อเขาเห็นสีหน้าบรรพชนรุ่นห้า จึงอดไม่ได้จะตกใจ เขากำลังสอบถามบรรพชนรุ่นห้ากับพูดว่า ผู้อาวุโสซือมาเริ่มได้ซือมาก็หัวเราะเยี่ยมมากเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อส่งมอบศพนี้มันสามารถทำให้ต้นไม้วิญญาณบรรพชนของท่านรุ่งโรจน์ได้อีกครั้ง สิ้นคำพูด เขาก็หันหลังมองผู้ดูแลสองคน ทั้งสองออกจากโลงศพและเริ่มสร้างผนึก พลังปราณหลายเส้นลอยออกมา หลังจากนั้นทั้งสองจึงปลดปล่อยพลังลี้ลับ จงเปิดเสียงไม้สองแผ่นคูดกัน ขณะนั้นแผ่นไม้ค่อยๆเลื่อนออก และปรากฏสิ่งที่อยู่ข้างในควันสีดำปรากฏออกมาพร้อมกลิ่นเน่าของซากศพ บรรพชนรุ่นห้าก็มองศพนั้น ทว่าหมอผีแปดใบไม้กลับมีใบหน้าเฝ้าระวังจงตื่นขึ้น ฝาครอบถูกผลักออก ตกกระแทกกับพื้นขณะควันสีดำเล็ดลอดออกมา และดูเหมือนต้องการห่อหุ้มทั้งโลก บรรพชนรุ่นห้าก็พูดว่าร่างศพนี้คือสิ่งที่เจ้าพูดถึงผู้อาวุโสซือมาได้บอกว่า บรรพชนรุ่นห้าอย่ากล่าวหาข้าเลยคำสั่งมาจากเบื้องบน ศพก็ถูกส่งมอบเบื้องบน ข้าไม่มีสิทธิ์ตัดสิน แต่ว่าบนดาวซูซาคุไม่มีร่างศพของเผ่ามารยักษ์ขั้นแปลงวิญญาณมากนัก ร่างนี้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากดาวอื่น ร่างศพอีก4ร่างน่าจะส่งไปถึงสถานที่แต่ละแห่งแล้ว บรรพชนระดับ5ก็เงียบ ขณะนี้ผู้ดูแลโลงศพทั้งสองสร้างผนึกขึ้น จากนั้น ไอเป็นโลหิต โลหิตนั้นประทับบนโลงศพ กลายเป็นคนสองคน ทางล่างโลหิตสองลำดับเกิดขึ้นและพุ่งเข้าไปในโลง ร่างศพขนาดใหญ่ออกมาจากโลงศพ พร้อมเสียงบางอย่าง ร่างนี้สูงมากกว่า100 ฟุต เน่าเปื่อยมีหลายส่วน มองเห็นกระดูก มีแม้กระทั่งหนอนตัวใหญ่ ตายยัวเยียหน้าสะอิดสะเอียน แต่สภาพศีรษะยังคงปกติ โดยเฉพาะระหว่างคิ้ว เป็นตำแหน่งขวานสีม่วง ขณะนั้นเอง น้ำเสียงสงบดังขึ้น บรรพชนระดับ5แห่งเผ่าละทิ้งอมตะ ข้าชูหยุนเฟยมาที่นี่เพื่อประลองกับท่าน เมื่อน้ำเสียงดังขึ้น เสียงพื้นดินแตกกระจาย ดังออกมาจากภายนอกก้อนเมฆ หลังจากนั้น แรงกดดันทรงพลังจึงปรากฏ เซียนขั้นเทวะของสำนักหยกสวรรค์ ยืนตั้งงาน พร้อมดวงตาเจิดจ้า เบื้องหลังเป็นเซียนจำนวนมาก ดวงตาบรรพชนระดับ5เปลี่ยนเป็นเยือกเย็น ข้าเพียงคำเดียวเผ่าละทิ้งอมตะทั้งหมดพุ่งออกไป และการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น ชูหยุนเฟยมาถึงด้านข้างโลงศพ เขาพูดว่าสำนักซากศพพวกเจ้ารนหาที่ตาย ก่อนที่ฝ่ามือชูหยุนเฟยจะมาถึงบรรพชนระดับ5ก็ยื่นมือออกมา ดึงร่างศพยักษ์เข้าไปหาสมาชิกเผ่าตัวเอง เสียงดังขึ้นร่างศพยักษ์ตกลงสู่พื้น โลงศพกลายเป็นฝุ่นด้วยฝ่ามือของชูหยุนเฟยบรรพชนระดับ5ก็เอ่ยว่า กระตุ้นต้นไม้แห่งการเกิดใหม่ จากนั้นพุ่งเข้าหาชูหยุนเฟย ก่อนที่จะต่อสู้กัน แสงกระพริบแป๊บป๊าบจากในก้อนเมฆเกิดคลื่นกระแทกขึ้น ใครก็ตามที่ถูกคลื่นนั้นจะกลายเป็นฝุ่น หลังบรรพชนระดับ5พุ่งเข้าไป หนึ่งในผู้อาวุโสก็กระโดดข้ามผ่านล่อนลงบนร่างยักษ์ เขาไม่ได้ใส่ใจหนอนแมลงขณะมือขวายื่นออกไปบอลสีทองก็ปรากฏในมือ ในตอนนั้นหนึ่งในเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลาง พันเนี่ยดวงตาสว่างวับ ทิ้งแสงทองนั้นซะ จากนั้นสะบัดมือกระบี่เหินก็ลอยออกไป หมอผีแปดใบไม้มองชายที่กำลังพุ่งมาเขากดแสงสีทองเข้าไปยังหน้าอกของศพยักษ์ แสงสีทองกระพริบ กระบี่พุ่งแทงหน้าอกของหมอผีแปดใบไม้ ใบหน้าก็ซีดแต่มือยังคงกดลงไปยังหน้าอกของร่างศพ จากนั้นหัวเราะออกมาพร้อมเลียเลือดที่นิ้ว และพุ่งโจมตีชายวัยกลางคนร่างศพเผ่ามารยักษ์เรืองแสง ชูหยุนเฟยกำลังต่อสู้กับบรรพชน ก็รู้สึกได้ทำลายร่างศพเผ่ามารยักษ์นั้นซะ เสียงรอบๆทั้งหมดก็พุ่งเข้ามา ทว่าเหล่าสมาชิกเผ่าราทิ้งอมตะ ก็ส่งตัวเองเข้าขัดขวางโดยไม่สนใจชีวิตแสงสีทองก็เริ่มสว่างขณะนี้ร่างศพเผ่ามารยักษ์เริ่มหด แสงสีทองเสมือนต้นไม้ ขณะมันเติบโตขึ้นราวก็ได้รับสารอาหาร กระบวนการนี้กินเวลาเพียงแค่10 ลมหายใจ ก่อนร่างศพจะถ่ายเทพลังงานทั้งหมด และกลายเป็นฝุ่น ชูหยุนเฟยก็พุ่งออกไปยังก้อนเมฆ บรรพชนระดับ5ก็เยาะเย้ยเขาไม่ได้ห้าม เมื่อชูหยุนเฟยมาถึง แสงสีทองแตกกระจายต้นไม้แห่งการเกิดใหม่ สูงถึง 1,000 ฟุต คลื่นกระแทกอันแข็งแกร่งกระจายออกมา และปกคลุมไปทั่วเขตตะวันออกของดาวซูซาคุ ใบหน้าของชูหยุนเฟยเปลี่ยนไปขณะรีบถอย แต่เขาถูกคลื่นกระแทก จนกากโลหิต บรรพชนระดับ5ก็ยิ้ม และพุ่งเข้าหาชูหยุนเฟย ชูหยุนเฟยรู้ว่าสู้ไม่ได้จึงรีบหนีล่าถอย เหล่าเซียนที่กำลังต่อสู้อยู่ก็ถอนหายใจ สมาชิกเผ่าราชิงมาตะก็ไล่ตามแต่บรรพชนระดับ5ห้ามเอาไว้ อย่าไล่ตามปกป้องต้นไม้บรรพชนต่อไปผู้อาวุโสซือมาซึ่งไม่ได้ลงมือก็มองต้นไม้นั้น จากการตกลงระหว่างเราสองคนของอยู่ที่ไหน บรรพชนระดับ5ก็เริ่มคิดก่อนชี้ไปที่คิ้ว จากนั้น รอยสักขนาดเท่าฝ่ามือก็ปรากฏ รอยสักนี้ซับซ้อนมากเพียงแค่มองก็ทำให้ตาลายแต่มันเต็มไปด้วยพลังอำนาจแห่งการทำลายล้าง รอยสักชิ้นนี้เป็นหนึ่งในรอยสักที่ถูกส่งต่อจากบรรพชนตอนที่ข้าบรรลุขั้นก้าวใบไม้ข้าจึงทำมันสำเร็จ เขาโบกมือรอยสักก็พุ่งไปหาผู้อาวุโสซือมา ใบหน้าซือมาก็เปลี่ยนไปก่อนจะตบกระเป๋านำกองหยกออกมา กองหยกไม่ได้ปลดปล่อยพลังปานธรรมดาแต่กลับมีพลังปานสวรรค์ปกคลุม เขาวางรอยสักเอาไว้ด้วยความระมัดระวังจากนั้นก็โล่งอกและพูดว่าบรรพชนระดับ5เป็นคนเด็ดขาดจริงๆข้าหวังว่าบรรพชนคนอื่นจะเป็นแบบเดียวกันเมื่อเผ่าราทิ้งอมตะให้สัญญากับสำนักซากศพของท่านเราจะไม่เปลี่ยนใจแน่นอน ขณะซือมาหัวเราะ คารินข่าวมาจากเจ้าสำนักซากศพ ในสำนักซากศพของเรายังมีร่างศพเผ่ามารยักษ์คู่ซึ่งครั้งหนึ่งได้สังหารหมอผีก้าวใบไม้ไปหลายคน ร่างเขาบรรจุด้วยพลังขั้นเทวระดับปลายหากท่านสนใจสามารถติดต่อเราได้ทุกเมื่อ หลังจากพูดจบก็ไม่รออีกฝ่ายนะตอบก็จากไป ผู้ดูแลร่างศพสองคนก็ติดตามทั้งสามหายตัว ฉากเดียวกันนี้ปรากฏขึ้นในเขตทวีปซูซาคุตอนปลายของทิศเหนือ ใต้ตะวันตกน่าเสียดายนะนอกจากจูเฉียนจื้อที่ทำลายต้นไม้แห่งการเกิดใหม่ทางทิศตะวันตกได้สำเร็จทางทิศใต้และทิศตะวันออกล้มเหลวทว่าฉากเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นที่ต้นไม้ทางทิศเหนือ ร่างสื่อทูนานเคลื่อนไหวราวกับคูดพายเข้าไปยังสายหมอกอย่างเงียบๆไม่มีใครรู้การมาถึงของเขา รวมถึงบรรพชนระดับ4ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่แห่งนี้ จังหวะที่ต้นไม้บรรพชนหรือต้นไม้แห่งการเกิดใหม่เริ่มเรืองแสงซือทูหนานก็เข้าไปใต้ต้นไม้และกลายเป็นปรสิตเขาดูดซับสารอาหารจากต้นไม้ทำให้ต้นกล้าแห่งการเกิดใหม่ร่มสลาย ฉากเหตุการณ์นี้ทำให้เผ่าลัทธิอมตะเกิดอาการมึนงง บรรพชนระดับ4ต้องเสียสละรอยสักจนในที่สุดก็พบซือทูหนาน ซือทูหนานหัวเราะ มองบรรพชนระดับ4และหายตัวไป บัดซบสกปรกจริงถ้าข้ารู้ว่ามัน สกปรกแบบนี้ข้าคงไม่ต้องการกินมัน เส้นผมบรรพชนระดับ4เปลี่ยนเป็นสีขาวและดวงตาสีแดงเขาคำรามออกมาแล้วพุ่งเข้าหาซือทูหนานสาเหตุเป็นเพราะว่าซือทูหนานไม่ได้เพียงแค่กลืนกินต้นไม้แห่งการเกิดใหม่รวมไปถึงวิญญาณบรรพชน นี่เป็นหนึ่งใน5วิญญาณบรรพชนที่เผ่าลัทธิอมตะใช้เวลาหลายหมื่นปีเพื่อหล่อเลี้ยง เมื่อวิญญาณบรรพชนเติบโตขึ้นแล้วรวมเข้ากับมนต์คาถาพิเศษมันสามารถอัญเชิญร่างวิญญาณจากความว่างเปล่าได้ ร่างวิญญาณนั้นจะรวมเข้ากับวิญญาณบรรพชนเพื่อสร้างหมอผี10ใบไม้ทว่าวิญญาณบรรพชนเพิ่งถูกกลืนกินไปก็เลยทำให้เขารู้สึกแค้นและโกรธมาก ข้าจะไล่ฆ่าเจ้าบรรพชนระดับ4ตะโกนขึ้น ซือทูหนานก็หลบวิธีของซูซาคุรุ่นแรกไร้ยางอายนิดหน่อยแต่ข้าชอบมัน ตอนที่ข้ามีร่างกายจะสามารถสอนมันให้กับวังหลินได้และเราสองคนจะกลืนกินวิญญาณบรรพชน แม้ว่าข้ากลัวว่าด้วยระดับบ่มเพาะของวังหลินตอนนี้เขาจะไม่สามารถทนได้ก็ตามข้าจะฆ่าเจ้าเสียงคนที่ตามซือทูหนานมาโมโหมากความเจียดชังนั้นแฝงอยู่ในคำพูด วังหลินได้ยินเสียงคำรามเขาเก็บเจ้าสูนยุง ก่อนจะรีบเหาะหนีไป ก่อนจะรอซือทูหนานมา เมื่อสัมผัสวิญญาณซือทูหนานกระจายเขาพบวังหลินเคลื่อนที่ในพริบตาซือทูหนานปรากฏตัวเจ้าช้าเกินไปข้าจะจับเจ้าเอง มีหมาบ้ากำลังไล่ตามเมื่อข้ามีร่างกายและย่อยสลายพลังจากวิญญาณบรรพชนเสร็จสิ้นข้าจะต้มเจ้าหมาบ้าตัวนี้แน่ สิ้นคำพูดเขาคว้าตัววังหลินและเหาะออกไป ซือทูหนานเร็วอย่างมากในพริบตาเดียววังหลินก็ออกจากทวีปซูซาคุ อยู่ระหว่างขั้วโลกเหนือบรรพชนระดับ4ตั้งใจไล่ล่าซือทูหนานแต่ต้องตกใจ ขณะซือทูหนานเหาะ เขาเนี่ยไม่เผยความหวาดกลัวเขาชะลอตัวบ่อยครั้ง เพื่อให้บรรพชนไล่ตาม ข้ากลืนกินวิญญาณบรรพชนและจากนั้นรวมเข้ากับร่างกายผู้นั้น แล้วข้าก็จะกินเจ้าหมาบ้าตัวนี้นี่น่าจะลดระยะเวลาฟื้นฟูได้ข้าจะได้รับประโยชน์คนเดียวและกวาดล้างหมอผีที่มีพลังเทียบเคียงเซียนขั้นเทวะได้เช่นนี้กล่าวได้ว่าข้าไม่ลืมความเมตตาของซูซาคุรุ่นแรกเลยโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ